สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ณัฐพลถวินอ่อน แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้น สาม อาคารรัตนบรรณาคาร โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ซึ่งชั้นนี้จะประกอบไปด้วยศูนย์ ACT Learning Space ชั้นของ Secondary และ ACT STEM Center ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นแล้วก่อนเข้านะครับ ต้องถอดรองเท้าให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมล้างมือที่จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ตรงนี้ก่อนด้วยนะครับ แล้วถ้าหากนักเรียนมีสัมภาระ ก็อย่าลืมวางสัมภาระในบริเวณที่จัดสรรไว้ให้ด้วยครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นั่นก็คือเคาน์เตอร์ติดต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสำหรับการจองการใช้พื้นที่ในศูนย์ ACT Learning Space ครับ แล้วสำหรับพื้นที่กว้างบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถใช้ในการนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย หรือพูดคุยกับเพื่อนก็ได้ครับ อ๋อ และอย่าลืมนะครับสำหรับช่วงเวลาของโรคระบาดโควิด สิบเก้า แบบนี้ ทุกคนควรจะเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร แล้วอย่าลืมสวมแมสด้วยนะครับ